เด็กหญิง นิยาย
ข้ามฟ้ามาเป็นฮองเฮาไร้ศักดิ์ บทที่ 27 มิใช่เพียงพี่ชาย หากเขาปรารถนาอย่างรุนแรงไปถึงน้องสาวของอีกฝ่ายด้วยซ้ำ สตรีที่เงยหน้ามองดูเขาอย่างท้าทายผู้นั้น จะทนภักดีต่อบุรุษที่เคยทำร้ายนางได้มากแค่ไหน แม้ยามนี้ฮ่องเต้ยังไม่ตาย ก็ควรอ่อนแอไร้เรี่ยวแรง ต้องลองดูว่าเขาจะสามารถใช้มู่หยุนหยวนพาตัวเองไปจนถึงข้างกายของมู่ถิงหลิวได้หรือไม่ ทุกสิ่งที่ควรจะเป็นของเขากลับถูกสุยหยางชุนแย่งชิงไป บัดนี้ก็น่าจะได้ลิ้มรสการถูกแย่งชิงกลับมาบ้าง มู่หยุนหยวนรับรู้เรื่องที่เกิดขึ้นในวังหลวงเช่นเดียวกัน แต่ชายหนุ่มรู้ดีว่าเวลานี้ไม่อาจยื่นมือเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้ได้ ด้วยฐานะของตนยังจะมีประโยชน์อะไร ทั้งเขายังเชื่อมั่นน้องสาวของตนอย่างมาก ยิ่งได้เห็นฝีมือของนางที่แสดงในเทศกาลล่าสัตว์แล้ว ชายหนุ่มก็ยิ่งแน่ใจว่านางจะเอาตัวรอดได้ทว่าในความภาคภูมิใจเช่นนั้น กลับมีความเจ็บปวดแฝงอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ชายหนุ่มรับรู้อยู่เสมอว่าน้องสาวที่อยู่ในความทรงจำของเขาเป็นเด็กหญิงที่ขี้ขลาดและขี้อาย ทำให้เขาต้องออกมายืนอยู่เบื้องหน้าเพื่อปกป้องนางเสมอ แต่บัดนี้หลังจากไม่ได้พบกันนานถึง10 ปี น้องสาวที่อ่อนแอคนนั้นก็เปลี่ยนแปลงไป เขายินดีที่นางเข้มแข็งขึ้น แต่ความเข้มแข็งนั้นแลกมาด้วยการเติบโตที่บิดเบี้ยวหรือไม่ มองสกุลมู่ที่บัดนี้ทุกคนล้วนหลบหน้าไม่กล้าเข้ามายุ่งกับเขา เพียงเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นในเทศกาลล่าสัตว์วันนั้น เห็นได้ชัดว่าสกุลมู่นั้นเดิมทีก็ขี้ขลาดมากอยู่แล้ว จนบางครั้งก็อยากจะถามมารดาว่าเหตุใดนางจึงเลือกแต่งให้ชายที่ไร้ประโยชน์อย่างมู่หยุนกัง ชายที่แม้แต่ความก้าวหน้าของตนก็ต้องอาศัยชายกระโปรงของบุตรสาวเช่นนี้ แต่บางทีคนเราก็เปลี่ยนแปลงโดยไม่คาดคิด มารดาเลือกเขาโดยไม่ได้คิดว่าชายที่ตนรักในเวลานั้นจะกลับกลายเป็นคนที่น่ารังเกียจมากในวันนี้ เพราะใครว่าในความทรงจำรางเลือนของเขา บิดาที่เหมือนเงาในภาพฝันนั้นใจดีกว่านี้ และรักเขามากกว่านี้ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อใดที่ภาพบิดาที่ดีคนนั้นเริ่มเปลี่ยนแปลงไป อาจเป็นตอนที่ท่านตาเสียชีวิต ช่วงเวลาที่ชายคนนั้นคิดว่าจะได้ครอบครองสิ่งที่เขาตามหามาโดยตลอดทว่าสกุลเก่าไม่มอบสิ่งนั้นให้ ความรักจอมปลอมจึงพังทลายลงในที่สุด มู่หยุนหยวนที่บัดนี้ได้กลับมาใช้ชีวิตในเรือนใหญ่ที่ควรจะเป็นของเขาในฐานะบุตรชายคนโตอีกครั้ง ส่วนมู่หยุนไห่ก็ถูกลงโทษเล็กน้อยจากการกล่าวหาที่ไม่เป็นความจริง ต้องย้ายออกไปยังเรือนหลังอื่น แม้จะไม่พอใจทว่าคนสกุลมู่ไม่อาจพูดอะไรได้ หากคนนอกรู้ว่ามู่หยุนหยวนที่เป็นคุณชายใหญ่ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในเรือนรับรอง ชื่อเสียงของสกุลมู่ก็มีแต่จะตกต่ำยิ่งขึ้น รวมถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ไม่เพียงส่งผลกระทบต่อเขาเท่านั้น ทว่ายังส่งผลกระทบครั้งใหญ่ต่อโจวซินอีกด้วย เรื่องคราวนี้ดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นโดยที่นางไม่ได้ปรึกษาสามีหรือมารดาสามีก่อน ครั้งนี้เกิดเรื่องเบื้องพระพักตร์และขุนนางจำนวนมากทำให้สกุลมู่ต้องอับอาย ตั้งแต่กลับมาจากเทศกาลล่าสัตว์ มู่หยุนกังจึงเปลี่ยนไปนอนค้างที่เรือนของอนุภรรยา สตรีผู้นั้นมีบุตรชายวัย10 ปีคนหนึ่งที่ไม่ได้มีบทบาทในครอบครัวนักทว่าก็ดูเหมือนจะฉลาดกว่ามู่หยุนไห่ที่ถูกตามใจมาตั้งแต่เด็ก ไม่แน่หรอกว่าโจซินจะยังรักษาตำแหน่งของนางเอาไว้ได้นานแค่ไหน ชายหนุ่มไม่ได้สนใจเรื่องนั้น เขาไม่สนใจว่าสกุลมู่จะเป็นอย่างไร จะรุ่งเรืองหรือว่าตกต่ำ สิ่งเดียวที่เขาสนใจคือความลับที่มารดาซ่อนเอาไว้ที่ใดสักแห่งทว่าเขาตามหาสิ่งนั้นมาตั้งแต่ตอนที่กลับมาสกุลมู่ครั้งแรก จนบัดนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามารดาซ่อนมันเอาไว้ที่ใด แต่การหาไม่ใช่เรื่องง่าย เขาจำได้ว่ายามนั้นบิดาเคยพาคนเข้ามารื้อค้นทั่วเรือน เพื่อตามหาสิ่งที่ต้องการ หลังจากที่มารดาสิ้นใจ เวลานั้นเขากอดน้องสาวเพียงคนเดียว เฝ้าดูข้าวของมากมายถูกรื้อค้นทว่าสุดท้ายกลับไม่พบอะไรเลย เขาซ่อนมู่ถิงหลิวเอาไว้ในตู้เสื้อผ้า พยายามปกป้องนางจากเสียงก่นด่าไม่พอใจของบิดาต่อสิ่งที่เกิดขึ้น เขาโกรธที่มารดาโกหก โกรธที่สุดท้ายแต่งงานกับสตรีที่ไร้ประโยชน์ สิ่งนั้นฝังรากลึกในใจของมู่หยุนหยวน จนกระทั่งแม้บัดนี้ เขาก็ไม่อาจมองบิดาเป็นบิดาได้อีกต่อไป หากหาที่นี่ไม่พบ หรือว่าเขาควรกลับไปดูที่จวนเดิมของสกุลเก่าอีกครั้ง ความคิดของชายหนุ่มวกวน ที่สุดแล้วเขาก็รู้ว่าไม่อาจรอคอยอย่างเปล่าประโยชน์ได้ ยิ่งค้นพบสิ่งนั้นเร็วขึ้นเท่าไร เขาก็ยิ่งสร้างประโยชน์แก่น้องสาวได้มากขึ้นเท่านั้น ชายหนุ่มออกจากจวนสกุลมู่ โดยไม่มีใครกล้าห้าม ยามนี้แม้แต่คนเฝ้าประตูก็ก้มหน้ายินยอมแต่โดยดี เขามิใช่ชายหนุ่มหยาบคายไร้การศึกษาอีกแล้ว เท่าว่าเป็นพี่ชายของฮองเฮา แม้ว่าข้างกายไร้ผู้ติดตาม ทว่ากลิ่นอายของมู่หยุนหยวนยังทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวอยู่เช่นเดิม ราวกับว่ามีรัศมีอันยากที่จะบอกได้ กระจายอยู่ทั่วร่างของเขา ชายหนุ่มมิได้รีบร้อน เขาย่างฝีเท้าเชื่องช้า เพื่อให้ตนได้มีเวลาคิดถึงบางสิ่งที่อาจจะพลาดไปเพราะความเยาว์วัย หากสิ่งนั้นมีอยู่จริง มารดาควรบอกใบ้บางอย่างเอาไว้ ไม่มีทางที่นางจะปล่อยให้มันสาบสูญไปเช่นนี้แน่ ชั่วขณะที่กำลังจมอยู่ในห้วงความคิด ชายหนุ่มได้ยินเสียงฝีเท้าหมาห่อตะบึงมาแต่ไกล เมื่อเงยหน้าขึ้นมอง ก็เห็นอาชาสีขาวตัวหนึ่งวิ่งตรงมาที่เขา เบื้องหลังอาชาสีขาวเป็นสตรีงามนางหนึ่ง ใบหน้านั้นซีดขาวตื่นตะลึงด้วยความตกใจ สาวใช้ที่วิ่งตามมาด้านหลังร้องขอให้คนช่วย ดูเหมือนว่าม้าจะตื่นจนนางไม่อาจควบคุมได้ มู่หยุนหยวนเพียงขยับมือออกไป โดยไม่ได้คิดอะไร เขาคว้าสายบังเหียน ขณะที่ม้ากำลังวิ่งผ่านหน้า ตวัดร่างนั่งซ้อนร่างนั้น กลายเป็นกำลังโอบร่างหญิงสาวเอาไว้ ข้อมือใหญ่ดึงจนสุดแรง กระทั่งท่อนแขนนั้นเห็นเส้นเลือดชัดเจน ม้าที่บ้าคลั่งแหงนหน้าตามแรง มันหมายจะสะบัดคนด้านหลังให้ร่วง ทว่าสองขาของเขาหนีบตัวม้าเอาไว้แน่น พอกระชากสายบังเหียนอีก 2-3 ครั้ง มันก็สงบลง สตรีที่อยู่ในอ้อมแขนของเขาสั่นเทาราวกับนกตัวน้อย มู่หยุนหยวนไม่ใส่ใจ ทำเพียงแค่กระโดดลงมา โดยไม่ได้แตะต้องตัวนางไปมากกว่านั้น มือของเขายังกำบังเหียนม้าเอาไว้แน่น รอจนกระทั่งสาวใช้ 2-3 คนวิ่งมาถึงตัวของเจ้านาย แล้วค่อยช่วยให้นางลงจากหลังม้า บ่าวชายอีกคนค่อยรับม้าจากชายหนุ่มไป นายบ่าวปลอบโยนกันครู่หนึ่ง พอชายหนุ่มผู้ช่วยชีวิตกำลังจะเดินจากไป หญิงสาวที่ตื่นตระหนกจนร้องไห้ถึงได้กล่าวออกมา คุณชาย ไม่ทราบว่าท่านเป็นใคร แต่ขอบพระคุณมากนะเจ้าคะที่ช่วยชีวิตข้าเอาไว้ ไม่ต้องใส่ใจ เพียงแต่ครั้งหน้า อย่าขี่ม้าเข้ามาในเมืองอีก มันจะตื่นคนง่าย หากเจ้าควบคุมมันไม่ได้ เขาเตือนเพียงแค่นั้น ไม่ได้บอกชื่อ หรือต้องการสิ่งอื่นใด แล้วก็จากไปทันที มีเพียงหญิงสาวเท่านั้น ที่มองเขาจากไปจนลับสายตา ความหวาดกลัวในดวงตานางจึงแปรเปลี่ยน มู่หยุนหยวนรูปงาม เก่งกาจทั้งยังเย็นชา นี่จึงเรียกว่าท้าทายความสามารถของข้า มู่หยุนหยวนไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับสตรีนางนั้นอีก กระทั่งลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเขาทำอะไรเอาไว้ก่อนหน้านี้ ชายหนุ่มคิดถึงเพียงเรื่องที่ต้องการจะเข้าไปสำรวจจวนร้างของสกุลเกาอีกครั้งเท่านั้น แม้ในตอนที่สกุลเกาล่มสลายไปตอนนั้น ข้าวของทั้งหมดจะถูกรื้อค้นไปแล้ว แต่เขายังมีความหวังว่าจะมีบางสิ่งเหลือเอาไว้ หลังจากที่แอบเข้าไปสำรวจดูโดยรอบ กลับไม่พบอะไรเลย สุดท้ายเขาก็ต้องกลับออกมามือเปล่า คงต้องถามน้องสาว บางทีหากนางระลึกถึงวัยเยาว์ได้ มารดาอาจทิ้งเบาะแสบางอย่างเอาไว้กับน้องสาวของเขา อย่างไรนางก็เป็นบุตรสาวที่มารดารักใคร่หนักหนา อาจมีของสำคัญที่ถูกทิ้งเอาไว้โดยไม่รู้ตัวทว่าขณะที่เขากำลังเตรียมตัวเพื่อเดินทางกลับจวนสกุลมู่ กลับรู้สึกได้ว่ามีใครบางคนกำลังติดตามมา มู่หยุนหยวนมีประสาทสัมผัสว่องไว ทันทีที่ถูกตามก็รู้ตัวในทันที เขาจึงเดินเบียดเข้าไปในฝูงชน พยายามลัดเลาะเข้าไปในซอกซอย พริบตาเดียวร่างนั้นก็หายไปจากสายตาแล้ว ชายที่ติดตามมายืนนิ่ง หลังจากที่ไม่รู้ว่าคนที่ตนติดตามหายตัวไปได้อย่างไร เขามองเข้าไปในตรอกนั้นสองสามครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้เผลอมองพลาดสิ่งใดไป แต่ลมหายใจถัดมากลับรู้สึกได้ถึงลมเย็นที่ด้านหลังศีรษะ ฝ่ามืออุ่นหนาทว่าแข็งแรงกำเข้าที่ด้านหลังลำคอทันที ปลายนิ้วกดลึก ราวกับว่าหากเขาขยับแม้เพียงนิด นิ้วนั้นจะจิกลงไปในลำคอ ไม่ให้โอกาสได้หายใจอีก ต้องการอะไร คุณชาย ท่านจำข้าไม่ได้หรือ ข้าคือบ่าวรับใช้ของคุณหนูที่ท่านช่วยเอาไว้เมื่อเช้านี้ขอรับ ชายคนนั้นละล่ำละลักบอกเขาด้วยความหวาดกลัว มู่หยุนหยวนต้องใช้เวลาครู่หนึ่งถึงนึกออกว่าเขาช่วยใครไว้เมื่อเช้านี้ ก่อนที่ภาพเหตุการณ์นั้นจะกลับเข้ามาในความคิด แล้วเจ้าตามข้ามาทำไม ตามมาตั้งแต่เมื่อใด คุณหนูบอกว่าต้องการตอบแทนผู้มีพระคุณ ให้ข้าตามหาคุณชายให้พบ ข้าเลยมาเดินหาแถวนี้ คิดว่าคุณชายจะกลับมาอีกครั้ง เมื่อครู่พบแล้วจึงแอบตามมาขอรับ เขาบอกเช่นนั้นด้วยท่าทีหวาดกลัวอย่างยิ่ง มู่หยุนหยวนเชื่อคำตอบของชายคนนั้น เพราะก่อนหน้านี้เขาระมัดระวังตัวอย่างดี หากมีคนติดตามต้องรู้แน่ แต่กลับเพิ่งมาพบ ยามที่กำลังจะเดินกลับสกุลมู่เท่านั้น เพียงแต่เรื่องอื่นไม่ใช่สิ่งที่เขาจะเชื่อถือในทันที ชายหนุ่มปล่อยมือที่กำคอชายคนนั้นออก ไม่ต้องตามหา ไม่ต้องรู้ว่าข้าเป็นใคร บอกคุณหนูของเจ้าว่าพบกันเพียงหนึ่งครั้งเป็นเรื่องบังเอิญ อย่าได้ใส่ใจ เขากล่าวเช่นนั้นแล้วก็หายตัวไปกับฝูงชนอีกครั้ง ไม่มีโอกาสให้อีกฝ่ายได้ติดตามอีก ชายหนุ่มคิดว่าเรื่องจะจบลงเพียงเท่านี้ เช้าวันรุ่งขึ้น มู่หยุนหยวนกลับพบสตรีนางนั้นอีกครั้งในจวนสกุลมู่ สตรีงามมีท่าทีแปลกใจยิ่ง เมื่อได้พบเขาอีกครั้ง นางแยกตัวจากสาวใช้ด้านหลัง เดินเข้ามาหาเขาด้วยท่าทางยินดียิ่งนัก ไม่คิดว่าจะได้พบท่านที่นี่ ที่แท้คุณชายก็อยู่ที่สกุลมู่นี่เอง เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ข้าเป็นหลานสาวเจ้าของร้านขายผ้าเจ้าค่ะ วันนี้นำผ้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ มาให้ฮูหยินผู้เฒ่ากับมู่ฮูหยินเลือก คิดไม่ถึงว่าจะได้พบท่านอีกครั้ง เช่นนี้ก็นับว่าระหว่างเราไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแล้วใช่หรือไม่เจ้าคะคุณชาย จวนสกุลมู่อาจไม่ร่ำรวย เมื่อเทียบกับชาวบ้านแล้ว ก็นับว่ามีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือเช่นกัน ฮูหยินผู้เฒ่ากับเจ้าซินจึงเคยชินกับการที่มีเสื้อผ้าใหม่ตลอดเวลา พวกนางเป็นลูกค้าประจำของร้านผ้าแห่งหนึ่งในเมืองหลวง แม้ว่าที่นี่ไม่อาจกล่าวได้ว่าเป็นร้านผ้าที่ดีที่สุด แต่ก็มีชื่อเสียงในหมู่ชนชั้นสูงเช่นเดียวกัน หลายครั้งเจ้าของร้านมักจะนำผ้าใหม่ๆมาให้คนสกุลมู่ได้เลือกเป็นลำดับแรกๆ ครั้งนี้เองก็เช่นกัน แต่คนที่มามิใช่เจ้าของร้านที่พวกเขาเคยพบเป็นประจำ แต่กลับเป็นหลานสาวที่มาจากต่างเมืองคนหนึ่ง หญิงสาวท่าทางเรียบร้อย ทั้งยังมีใบหน้างดงามคนนั้น ช่างเจรจาอย่างยิ่ง เพียงคำพูดไม่กี่คำของนาง ฮูหยินผู้เฒ่าก็เต็มใจจะจ่ายเงิน เพื่อซื้อผ้าหลายพับให้ตัวเองและหลานสาวทั้งสอง เสียงหัวเราะที่ดังมาจากด้านในบอกชัดว่าพวกนางเข้ากันได้เป็นอย่างดี มู่หยุนหยวนที่เดินผ่านเดิมทีไม่ได้สนใจเขาแค่ต้องการออกไปด้านนอกเพื่อจัดการบางเรื่องทว่ากลับคิดไม่ถึงว่าประตูในห้องนั้นจะเปิดออกและสตรีที่ก้าวออกมาจากด้านในจะเป็นหญิงสาวที่เขาเคยช่วยชีวิตเอาไว้ครั้งก่อนแม้นางจะกล่าวว่าทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องบังเอิญเท่านั้นแต่เรื่องบังเอิญเช่นนี้จะเกิดขึ้นได้จริงหรือ พบกันครั้งนี้นับเป็นวาสนาเช่นนั้นคุณชายให้ข้าได้ตอบแทนที่ท่านช่วยชีวิตข้าเอาไว้เถิดเจ้าค่ะหญิงสาวเอ่ยอย่างอ่อนหวานพยายามจะเข้าหาเขาอย่างยิ่งใบหน้าของมู่หยุนหยวนกลับสงบ เมื่อบอกว่าไม่ต้องก็คือไม่ต้อง พวกเราพบกันล้วนเป็นเรื่องบังเอิญเจ้าไม่ต้องใส่ใจว่าจะตอบแทนสิ่งใด ขอเพียงไม่ต้องสนใจข้าก็คือการตอบแทนที่ดีมากแล้ว กล่าวเช่นนั้นเสร็จเขาก็จากไปทันทีโดยไม่ได้หันกลับไปมองว่าหญิงสาวคนนั้นแสดงอารมณ์เช่นใดแต่ครั้งนี้เมื่อเดินหน้าแล้วก็ไม่อาจถอยกลับได้พอมู่หยุนหยวนกลับมาอีกครั้งเขาก็ถูกเชิญให้ร่วมโต๊ะอาหารมื้อกลางวันที่เรือนหลักตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาจะรับอาหารในห้องพักหรือเรือนส่วนตัวเท่านั้นและคนที่นี่ก็ไม่ได้คิดจะชักชวนให้เขามาร่วมโต๊ะแต่ประการใดทว่าวันนี้กลับมีแก่ใจชวนชายหนุ่มเองก็อยากจะรู้เช่นเดียวกันว่ามีสิ่งใดที่พวกเขาต้องการ ทว่าเมื่อมองเข้าไปด้านในห้องนั้นกลับไม่ได้มีเพียงสมาชิกสกุลมู่เท่านั้นแต่หญิงสาวที่เขาเพิ่งพบก็อยู่ด้วยฝีเท้าของมู่หยุนหยวนชะงักไปยามนี้เขากลับรู้สึกไม่ค่อยสบายใจขึ้นมาไม่คิดว่าจะมีสตรีที่ดื้อรั้นเพียงนี้อยู่ด้วยหลังจากที่เขาบอกทุกอย่างชัดเจนแล้วโฮหยินผู้เฒ่าเห็นว่าหลานชายคนโตกลับมาแล้วนางจึงเรียกเขาด้วยท่าทางกระตือรือร้นยิ่ง หยุนหยวนกลับมาแล้วหรือมานั่งตรงนี้สิมานั่งข้างๆย่าตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นดูเหมือนว่าหญิงชราจะปฏิบัติกับเขาดียิ่งขึ้นจนคล้ายชมงิ้วฉากหนึ่งเท่านั้นนางเดินเข้ามาจับมือหลานชายคนโตแล้วพาเขาไปนั่งที่โต๊ะด้วยตัวเองรอบข้างมีโจซินพร้อมด้วยบุตรสาวบุตรชายพร้อมหน้า ย่าได้ยินเรื่องที่เจ้าช่วยชีวิตคุณหนูร้านสกุลฉีแล้วช่างกล้าหาญจริงๆคุณหนูฉีต้องการตอบแทนเจ้ามาตลอดแต่เจ้ากลับปฏิเสธนางเสียนี่ถ้อยคำนั้นมีทั้งความชื่นชมและความตัดพ้อเล็กน้อยสำหรับสกุลมู่แล้วไม่สำคัญหรอกว่ามู่หยุนหยวนจะแต่งกับบุตรสาวขุนนางขั้นสูงหรือไม่พวกเขาไม่ปรารถนาให้มู่หยุนหยวนบินสูงเกินไป เพียงหลานสาวของร้านค้าสกุลฉีก็นับว่าดีมากแล้ว ทั้งสกุลฉียังเป็นร้านค้าที่มีชื่อเสียง ไม่ต้องประมาณความร่ำรวยเลย ว่ามีมากมายเพียงใด ขอเพียงเกี่ยวดองกับสกุลฉีได้ ภายหน้าสกุลมู่ก็จะมีเงินทองเพิ่มขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เห็นได้ชัดว่าคุณหนูฉีประทับใจหลานชายคนโตอย่างมาก ที่ช่วยชีวิตนางเอาไว้ เช่นนี้หากสานต่อก็เป็นเรื่องง่าย เพียงแต่มู่หยุนหยวนแข็งทื่อไร้หัวคิดมากเกินไป จึงปฏิเสธนาง มู่หยุนหยวนแสดงท่าทางเบื่อหน่าย เขามองสตรีที่อยู่ข้างกายของฮูหยินผู้เฒ่าในฐานะแขก นางซื้ออาหารจากเหลาที่หรูหราที่สุดมาไว้บนโต๊ะอาหาร มอบแพรพรรณหลายพับให้โดยไม่รับเงิน เพื่อกล่าวว่าเป็นการตอบแทนน้ำใจของคุณชายใหญ่สกุลมู่ที่ช่วยนางไว้ แม้จะเป็นผลประโยชน์ที่ได้รับมาจากคนที่เกลียดทว่าโจซินกับบุตรสาวก็ยังยินดีที่จะรับมัน มู่หยุนไห่ที่เก็บตัวอยู่ในเรือน ไม่ได้ออกไปไหนมาไหนเลย ในหลายวันที่ผ่านมา เอาแต่จ้องมองหญิงสาวคนนั้น ด้วยท่าทางชื่นชมหลงไหล เขาเห็นหญิงงามมามากทว่าหญิงสาวที่ชื่นชอบพี่ชายคนโตนั้น ไม่เคยเห็นมาก่อน ความรู้สึกอยากเอาชนะนั้นมีมาก จนจะล้นออกมาจากอก สายตาของเขาไม่อาจซ่อนความปรารถนาเอาไว้ได้ กระทั่งมารดายังต้องกระทุ้งแขน เพื่อเตือนให้เขาระวังตัว ข้าไม่รู้ว่าคุณชายใหญ่ชอบอะไร จึงสั่งอาหารขึ้นชื่อหลายอย่างมาให้ท่าน อย่ารังเกียจเลยที่ข้าไม่ได้ลงมือทำด้วยตนเอง เพราะมีเวลาเตรียมตัวไม่มากพอ ครั้งหน้าหากคุณชายยินดี ข้าจะเตรียมของที่ทำเองมาให้ท่าน ดีหรือไม่เจ้าคะ น้ำเสียงของนางอ่อนหวานและนุ่มนวล ย่อมต้องดี คุณหนูชี้ไม่เพียงงดงาม แต่ยังมีความสามารถพรั่งพร้อม หากบุรุษใดได้แต่งท่านเป็นภรรยา นับว่าเป็นวาสนาของเขาแล้ว ฮูหยินผู้เฒ่าเยินยอ ไม่มีใครรู้หรอกว่า นอกจากการบอยแล้ว สกุลมู่เสียเงินสินไหมไปเท่าไหร่ เพื่อให้เจ้าซินกับมู่หยุนไห่กลับมาที่จวนได้ โดยไม่อับอายไปมากกว่านี้ ผู้ที่ถูกกล่าวถึงเอ่ยตัดบท ไม่ต้องหรอก เดิมทีไม่ต้องการให้ตอบแทน เช่นนั้นกินอาหารมื้อนี้ ก็ถือว่าตอบแทนแล้ว ครั้งหน้าไม่จำเป็นต้องเหน็ดเหนื่อย ช่วยท่านคือเรื่องแค่พลิกฝ่ามือเท่านั้น ไม่ได้ยิ่งใหญ่ประการใด อย่าตอบแทนให้เกินกว่าสิ่งที่ข้าทำ ช่วยชีวิตข้าคือท่านแค่พลิกฝ่ามือ แต่สำหรับข้าคือทั้งชีวิตเลยนะเจ้าคะ หากมิใช่เพราะท่าน ข้าอาจไม่มีลมหายใจแล้วก็ได้ ชีวิตนี้เรียกกลับมาได้ก็เพราะท่าน นางยืนยันอย่างมั่นใจ ดวงตานั้นมีร่องรอยฉ่ำน้ำ คล้ายว่าจะหยดไหลลงมาได้ทุกเมื่อ ใครเห็นก็ต้องรู้สึกเจ็บปวดใจ วูบหนึ่งมู่หยุนหยวนนึกถึงน้องสาวของเขาในยามที่ยังเยาว์เด็กคนนั้นก็อ่อนแอ และต้องการคนที่จะมาปกป้องนางเช่นเดียวกัน ทว่าระหว่างมู่ถิงหลิวกับคุณหนูสกุลจีดูเหมือนจะต่างกันในบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ มื้อนั้นชายหนุ่มกินไปเพียงไม่กี่คำก็ขอตัวกลับเรือนไป
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ